บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ บ้านติดภูเลยครับ นี่ บ้านติดภูเขา ไปเขื่อนลำปะทาวครับ ขึ้นไปเป็นเขื่อนลำปะทาว แล้วก็พระธาตุชัยภูมิเนาะ ถนนเส้นนี้ก็เข้าในอำเภอครับ อำเภอแก้งคร้อไปทางนี้ อันนี้เข้าไปในหมู่บ้านครับ บ้านตะลุหิน บ้านผมนี่แหละ บ้านเกิด นี่ครับ ขึ้นไปทางเขาพู้น ก็สิมีน้ำตก แล้วก็มีเขื่อนลำปะทาวนะครับ แล้วก็มีพระธาตุชัยภูมิ หลังบ้านนี่เป็นคอกไก่ครับ คอกไก่ ปลูกตะไคร้ไว้ครับ แม่เลาเป็นคนปลูก ปลูกตะไคร้ไว้กับกล้วย แต่ว่าบักนาวตายสิเบิดแล้ว อันนี้กล้วยก็บ่งามครับ แต่ว่ากล้วยฝั่งนี้งามอยู่ครับ เพราะว่ามันนั่น น้ำมันหลาย แบบน้ำมันไหลออกหลาย อันนี้ก็เล้าน้อย <laughs> ข้างๆ นี่ว่าสิเป็นโรงสีข้าว แต่ว่าโรงสีมันฮ้าง นี่ไก่บ้านเด้ครับ ไก่บ้านธรรมดา เก็บหัวอาหารไว้นี่ นี่ ไก่บ้านธรรมดา สิมีไก่ ไปไสวะ เห็นแต่ขน อันนี้ไก่สามสายเลือดครับนี่ อันนี้เป็นไก่พันธุ์ เป็นไก่สามสายเลือด ไก่ย่างขายนะครับ ไก่ที่เขาเจ้าเอาไปย่างกัน ไปย่างเฮ็ดไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ นั่นแหละ ต้นไม้ ตะไคร้ บรรยากาศดีครับ ยามมื้อแลง มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง โล่ง หญ้ารกได้จักหน่อย ปลูกอัน ที่ปลูกสีดาไว้ตรงนี้ครับ ตายไป ยัง แต่ก็ยังอยู่ หลายต้นอยู่ครับ อันนี้บักม่วงผมก็ย้ายมา แต่ว่าตายเลย ตายเลย บ่รู้ว่าสิยังบ่ครับ ย้ายมาจากหน้าบ้าน ว่าสิเฮ็ดศาลพระภูมิก็เลยย้ายบักม่วงมานะครับ อันนี้แม่ลาวปลูกอัน อิหยังวะ สะระแหน่ กับบักพริก นี่ ตะกี้กล้วยตรงนี้งามคักเลยครับ งามคักเลยล่ะ แต่ว่ามัน ตอนนี้มันโดดแล้ว นี่ ลำไยที่ปลูกไว้แล้วก็ลิ้นจี่สองต้น อันนั้น บักละมุด ส้มโอ เอ้ย เออ ส้มโอ ส้มโอ บ่ ยังอยู่ บ่ทันตาย แต่ว่าหังบ่เป็นหมาก อันนี้บักมี่ครับ ลำไยนี่ก็บ่เป็นหมาก แต่ว่าก็ต้นใหญ่เป็นฮ่ม แต่ว่าม่วงนี่ดกคัก แต่อันนี้กินไปหลายแล้วครับ แต่ว่ารอให้มันสุกนะครับ อันนี้ซุ้ม ตะกี้ที่เป็นซุ้มขายของหน้าบ้าน นี่ครับ รอให้มันสุก บรรยากาศดีดีครับ มันขึ้นเขาอะ สดชื่น ฮั้วบ่ทันแล้ว บ่มีเงิน เงินเบิดก่อน นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านตี้ครับ